นี่คือร้านอาหารอิตาเลียนโฮมเมดลับๆในเมืองปทุมที่เจ้าของร้านเป็นคนอิตาเลียนแท้ๆนะครับวัตถุดิบทั้งหมดนำเข้าจากอิตาลีวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Il Sole Italian Restaurant and Pizzeria ครับเป็นร้านอาหารกึ่งๆคาเฟ่ที่คนรักพิซซ่าและอาหารอิตาเลียนไม่ควรพลาดอยู่ตำบลบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับจากถนนรังสิตนครนายกเข้าซอยรังสิตปทุมยี่สิบหกหรือซอยทางเข้าวัดบุญชื่นชูตรงข้ามกับอาชีวะปทุมธานีแล้วก็ขับตามทางไปเรื่อยๆอีกประมาณเกือบสองกิโลครับก็จะเจอร้านล้างรถหยอดเหรียญสีเหลืองๆแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าซอยไปอีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรร้านจะอยู่ทางซ้ายมือถ้ามองเผินๆอาจจะเป็นเหมือนบ้านคนมากกว่านะครับเพราะว่าไม่มีป้ายเลยถ้าใครขับผ่านไปเนี่ยไม่รู้แน่นอนว่าที่นี่คือร้านอาหารนะครับจนกว่าจะเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับตัวร้านสีส้มๆสะดุดตาบรรยากาศด้านในก็สีสันฉูดฉาดไม่แพ้กันครับเดินทะลุไปด้านหลังก็จะเป็นคลองครับแล้วก็มีโซนที่นั่งด้านในอีกมีทั้งในห้องแอร์หรูหราเลยนะครับตรงนี้หรือว่าถ้าตอนเย็นค่ำๆหน่อยเนี่ยลูกค้าก็จะมานั่งกันข้างนอกริมคลองบรรยากาศชิลๆคนนี้คือคุณอัลเล่เจ้าของร้านนะครับเป็นคนที่นำสูตรอาหารอิตาเลียนแบบดั้งเดิมมาอยู่ที่นี่มีพิซซ่าโฮมเมดที่ทำแป้งเองด้วยแล้วก็อบกันสดๆทุกแผ่นพิซซ่าพาสต้าสเต็กแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับดูจากลายอาหารแล้วเนี่ยไปเปิดร้านในกรุงเทพตามโรงแรมใหญ่ๆได้สบายเลยนะครับแล้วก็วัตถุดิบพวกชีสเครื่องปรุงหรือว่าเนื้อแปรรูปต่างๆคุณเอเล่ก็นำมาจากอิตาลีด้วยละครับเจ้าของร้านบริการเป็นกันเองมากๆมาที่นี่ต้องมากินพิซซ่าก่อนครับเป็นอันดับแรกพิซซ่าที่นี่ต้องบอกเลยว่าท้าชนได้ทุกร้านครับพอต้นตำรับมาเองแบบนี้ครับในครัวตอนนี้ก็กำลังนวดแป้งกันเลยครับความอร่อยของพิซซ่าต้องเริ่มด้วยแป้งก่อนเขาจะคลึงคลึงนวดนวดให้ได้ความบางเสมอกันแบบที่ต้องการนะครับจากนั้นก็จะลงซอสมะเขือเทศนะครับจะเป็นซอสพิซซ่าสูตรที่ทางร้านทำเองอันนี้เขาก็กำลังทำพิซซ่า Four Season ครับมอสซาเรลล่าชีสลงไปแล้วก็แต่งหน้าเป็น four in one นะครับสี่หน้าในหนึ่งถาดก็จะมีเห็ดรวมมีเพปเปอโรนีแฮมพริกย่างแล้วก็มะกอกดำเองโชวีครับหน้าแน่นมากครับจากนั้นก็จะนำไปเข้าเตาอบด้วยเตาแบบโบราณเป็นเตาอิฐดินเผาถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของพิซซ่าสไตล์อิตาลีดั้งเดิมนะครับซึ่งจะส่งผลถึงกลิ่นรสชาติและเนื้อสัมผัสของแป้งเป็นเตาที่ให้ความร้อนสูงมากแล้วก็ใช้เวลาอบไม่นานมากครับคนทำก็ต้องคอยหมุนหมุนดูเอาให้ความร้อนมันกระจายทั่วถึงต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรเลยอบเสร็จแล้วครับก็ออกมาหน้าตาน่ากินแบบนี้โอ้โหดูชีสที่มันเดือดปุดๆเลยนะครับแล้วเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนี่แหละครับพิซซ่าโฮมเมดต้นตำรับจากอิตาลีถาดนี้สี่ร้อยบาทครับเป็นถาดใหญ่เลยนะครับต้องกินร้อนๆเลยแป้งเขาจะบางนุ่มส่วนตรงขอบฟูกรอบครับเวลาอบใหม่ๆเนี่ยมันจะหอมมากมีรสเปรี้ยวนิดๆจากมะเขือเทศสดแล้วก็มีความหอมมันจากมอสซาเรลล่าแท้ท็อปปิ้งต่างๆกินแล้วก็รู้สึกได้ถึงคุณภาพครับอย่างพวกเปปเปอโรนีหรือว่าแฮมพวกนี้ก็จะใช้ของที่ดีมากๆเลยทีเดียวส่วนอีกถาดนึงนะครับเป็นพิซซ่าคาโบนาร่าพาร์มิซาน rocket สามร้อยสามสิบบาทครับเป็น half ครึ่งหนึ่งเป็นคาโบนาร่านะครับก็ทำซอสเหมือนทำสปาเกตตี้เลยครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นซอสมะเขือเทศท็อปปิ้งพาร์มิซานชีสกับผัก rocket ครับด้านที่เป็นคาโบนาร่าก็จะออกนัวๆกินกับแป้งกรอบๆก็เข้ากันครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีผัก rocket มาช่วยเพิ่มความกรอบสดชื่นเมนูต่อมาจะเป็นแซนด์วิชครับเป็นแซนด์วิชที่เจ้าของร้านคุณอัลเล่แนะนำนะครับบอกเป็นแซนด์วิชสไตล์อิตาเลียนที่กินตั้งแต่เด็กๆคุณแม่จะชอบทำให้กินนะครับเลยตั้งชื่อว่าอัลเล่แซนด์วิชครับสองร้ ห้าสิบ บาท เป็นขนมปังฟอกาช่าครับที่มีผิวหน้ากรอบ เนื้อหนานุ่ม มีรสเค็มนิดๆ แล้วก็กลิ่นหอมของน้ำมันมะกอกและสมุนไพร ข้างในจะเป็นแฮมและชีสนะครับ แล้วก็มีผักแล้วก็ซอสสูตรพิเศษ อันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ แต่ว่าเป็นแซนด์วิชที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาก็ได้นะครับ โดยส่วนตัวนะครับผมว่า texture ของขนมปังมันดีมาก บวกกับแฮมอร่อยๆ มีชีสแล้วก็ผักกรอบๆ คือรสชาติไม่ได้แปลกแต่ว่ารวมๆแล้วอร่อยครับ ผมว้าวมากที่เนื้อขนมปังแบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นมอสซาเรลล่า tomato salad นะครับ สามร้อยห้าสิบ บาท เป็นสลัดง่ายๆ สไตล์อิตาเลียนก็จะมี fresh cheese มอสซาเรลล่าครับ มีมะเขือเทศแล้วก็มีผักสลัด โรยเกลือพริกไทยแล้วก็น้ำมันมะกอกแค่นี้เอง เป็นสลัดที่เรียบง่ายแต่สดชื่น แล้วก็ใช้วัตถุดิบหลักเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นครับ ต่อมาเป็นลาซานญ่า beef ครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลาซานญ่าคือหนึ่งในอาหารอิตาเลียนที่มีชื่อเสียงที่สุดเลยนะครับ โดยเฉพาะต้นตำรับจากเมืองโบโลญญาที่จะใช้ซอสเนื้อแล้วก็ bechamel sauce นะครับสลับชั้นกันกับแผ่นลาซานญ่าปิดท้ายด้วยชีสแล้วก็นำไปอบ ซอสเนื้อเขาจะเคี่ยวจนเข้มข้นไม่หวานนะครับแล้วก็หอมเครื่องเทศ สลับชั้นกับแป้งนุ่มๆชีสหอมๆใครกินก็ต้องติดใจแน่นอนครับแล้วก็จะมีซี่โครงหมูบาร์บีคิวห้าร้อยเก้าสิบ บาทที่มาทั้งแผงแบบนี้เลยครับซี่โครงหมูนุ่มมากแล้วก็เคลือบซอสบาร์บีคิวรสเข้มข้นเมนูต่อมาคือไก่ cordon bleu ครับอาหารฝรั่งเศสที่ได้รับความนิยมมากในระดับสากลเลยนะครับเป็นเมนูที่นำอกไก่มายัดไส้แฮมแล้วก็ชีสนำไปชุบแป้งชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังทอดจนกรอบนอกนุ่มในข้างในเยิ้มๆแบบนี้ครับอื้อหือยั่วใจมากๆต่อมาก็จะเป็นริกาโตนี่โบโลเนส beef นะครับสามร้อยยี่สิบ บาทคือเมนูพาสต้าอิตาเลียนที่จะใช้เส้นริกาโตนี่นะครับนำมาคลุกกับซอสโบโลเนสที่ทำจากเนื้อวัวบดเคี่ยวจนเข้มข้นหอมอร่อยต่อมาจานนี้เป็นซี่โครงแกะย่างครับใครที่ไม่ชอบกินแกะเพราะว่าไม่ชอบกลิ่นเนี่ยที่นี่ทำออกมาได้ดีมากแทบจะไม่มีกลิ่นเลยย่างมาแบบสุกกำลังดีนะครับ medium rare เสิร์ฟกับเกรวี่ที่ผสม red wine จะออกเปรี้ยวนิดๆกับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซอสมิ้นท์นะครับรสชาติเปรี้ยวหวานให้ความสดชื่นราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทครับแล้วก็จานนี้คือ Italian flag ครับก็จะเป็นพาสต้าสามแบบทำเป็นลักษณะธงชาติอิตาลีนะครับก็จะประกอบด้วยเพนเน่โบโลเนสหมูครับลาวิโอรี่ทรัฟเฟิลแล้วก็ยอกกี้ซอสเพรสโต้ครับได้ครบทั้งเขียวขาวแดงเป็นธงชาติอิตาลีนะครับเราก็จะได้กินพาสต้าอร่อยๆทั้งสามแบบสามสไตล์ราคาหกร้อยแปดสิบ บาทแล้วก็ปิดท้ายด้วยพิซซ่าพัฟแป้งกรอบๆที่สอดไส้สุดเซอร์ไพรส์ด้านในราคาสามร้อยสามสิบ บาทนะครับนี่ก็น่ากินมากๆแล้วก็สำหรับเครื่องดื่มของหวานก็มีหลากหลายอย่างครับ mango mousse หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมีความหอมหวานสดชื่นจากมะม่วงนะครับช็อกโกแลตลาวาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทลาวาเขาไหลเยิ้มรสช็อกโกแลตเข้มข้นเลยนะครับแล้วก็มี Apple Strudel สองร้อยสามสิบ บาทนะครับคือขนมอบที่มีแป้งบางกรอบห่อกับแอปเปิลผัดมากับลูกเกดแล้วก็เครื่องเทศนะครับเสิร์ฟอุ่นๆคู่กับไอศกรีมวานิลาแล้วก็ปิดท้ายมื้ออาหารด้วยแก้วนี้เลยครับ Campari Soda ครับเป็นเหล้าอิตาลีนะครับจะออกหวานๆติดขมนิดๆจบมื้ออาหารด้วยความสุขความประทับใจครับใครที่ชอบอาหารอิตาลีแบบนี้ไม่ต้องไปไกลเลยปทุมธานีก็มีรับรองว่ารสชาติและคุณภาพไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนครับร้าน Il Sole Italian Restaurant and Pizzeria ครับอังคารถึงศุกร์เปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มเสาร์อาทิตย์เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มร้านหยุดทุกวันจันทร์นะครับเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ